แล้วถ้าเป็นแบบนี้โอเคหรือไม่ grenade patch สองจุดแปด ไปดูครับ จากคลิปที่แล้วครับที่เราทำการทดสอบกันไปว่า grenade patch สองจุดแปด ปาใส่เพื่อนแล้วไม่เป็นไรนั้นก็มีหลากหลายความคิดเห็นนะครับไม่เห็นด้วยบ้างเห็นด้วยบ้างนะครับแต่ในการทดสอบวันนี้ครับก็จะมีศัตรูนั้นอยู่ใกล้ๆรอบตัวเราเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าถ้าหากว่ามีศัตรูมาอยู่ข้างๆตัวเนี่ยแล้ว grenade จะทำ damage ใส่เพื่อนหรือเปล่านะครับไปชมกันเลยครับ เรียบร้อยนะครับถ้าหากว่ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆเนี่ย grenade จะทำ damage ใส่เพื่อนด้วยนะครับนั่นก็ทำให้หมดปัญหานะครับว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าขึ้นไปชาร์จในบ้านที่มีศัตรูแล้ว damage จะไม่ทำใส่เพื่อนนะครับก็ตัดข้อนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับส่วนข้อดีของส่วนนี้นั่นก็คือคนที่กดสุ่มไปจะไม่โดนแกล้งอีกต่อไปนะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับการที่ปา grenade ใส่เพื่อนแล้วไม่มี damage แต่ถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆ grenade จะทำ damage ใส่เพื่อนด้วยพูดคุยคอมเมนต์กันได้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับขอบคุณพี่อาด้วยครับที่มาร่วมทำการทดสอบในวันนี้ครับลาทุกคนไปก่อนครับติดตามกันได้ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามนะสวัสดีครับ